ช่วงนี้มีข่าวดีนะฮะของแวดวงการศึกษาไทยเป็นการศึกษาตัวของสารที่จะมาช่วยรักษาเซลล์มะเร็ง
ค่ะ คือมันเป็นตัวงาดำอ่ะที่เราทานกันเป็นประจำทุกๆวันอยู่แล้วบางคนเขาคนที่ชอบจะลดน้ำหนักนี่อยากจะลดน้ำหนักเนี่ยก็จะทานเป็นประจำอยู่แล้ว
ครับ ครับแล้วเขาให้พบนะว่าในตัวของงาดำเนี่ยมันมีสารตัวหนึ่งที่ช่วยยับยั้งและฟื้นฟูเซลล์จากการถูกทำลายครับแล้วก็มีส่วนสำคัญนะครับในการช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งนี่เป็นผลงานของการทดลองจากคณะ
ค่ะ
แพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับมีนักวิจัยภาควิชาชีวเคมีท่านหนึ่งครับเขาไปวิจัยแล้วก็ค้นพบนะครับว่าในงาดำมีสารเซซามินครับที่ช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งแล้วก็จะช่วยฟื้นฟูเซลล์สมองที่มันเสื่อมจากการเจ็บป่วยหรือว่าได้รับผลกระทบจากอุบัติเหตุเป็นครั้งแรกของโลกนะครับ นี่อาจารย์ประจำภาควิชาชีวเคมีของคณะแพทยศาสตร์จากม.
เราเลยทำการศึกษาวิจัย ใส่สารจากเซซามินเข้าไป
เชียงใหม่เขาก็ไปศึกษานะฮะโดยรองศาสตราจารย์ดร.
ปรากฏว่าเมื่อไหร่ก็ตามเราใส่สาร
ปรัชญาคงทวีเลิศครับบอกว่า
เซซามินกับ สารที่มีอยู่ในสมองอยู่แล้วตั้งแต่
การศึกษาวิจัยเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ปี 2559 ขออภัยปี
ที่เราเรียกว่าเบต้าอะไมลอยด์โปรตีนได้
2553 จนถึงล่าสุดนะครับก็พบว่าในตัวของเมล็ดงาดำเนี่ยมีสารเซซามีนซึ่งสารตัวนี้สามารถรักษาโรคมะเร็งได้ที่มีอัตราการป่วยแล้วก็เสียชีวิตสูงสุดในขนาดนี้นะฮะถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่
ค่ะ
ที่ช่วยยับยั้งได้
ค่ะลองฟังอาจารย์พูดถึงผลงานวิจัยชิ้นนี้ค่ะ
เซลล์มะเร็งสารนะฮะเราเลี้ยงไข่ฟักนะครับแล้วเราก็เอาสารที่ทำให้เส้นเลือดงอกใหม่เนี่ยใส่เข้าไปในไข่ฟัก จากนั้นเราก็ใส่สารเซซามินเข้าไปด้วยแล้วปรากฏว่าผลจากการศึกษาวิจัยทั้งในเรื่องของไข่ฟักทั้งในเรื่องของเซลล์นะฮะในเรื่องของเซลล์ที่ถูก treat หรือถูกกระตุ้นด้วยสารจาก เซลล์มะเร็งเนี่ย พบว่าเซซามินสามารถไประงับยับยั้งขบวนการการสร้างเส้นเลือดใหม่ได้
ค่ะอาจารย์ปรัชญาบอกนะคะว่าการค้นพบครั้งนี้เนี่ยเป็นการค้นพบสารที่ช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งได้เป็นครั้งแรกของโลกด้วย
รองศาสตราจารย์ดร.ปรัชญาคงทวีเลิศอาจารย์ประจำภาควิชาชีวเคมีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นักวิจัยผู้ค้นพบวิธีการรักษาและยับยั้งโรคกระดูกพรุนและข้อเสื่อมโดยไม่ต้องพึ่งพายาเปิดเผยว่าการค้นพบครั้งนี้เป็นการต่อยอดจากการคิดค้นวิธีการฟื้นฟูเรื่องเซลล์สมองและการรักษาโรคมะเร็งโดยใช้สารเซซามีนที่สกัดมาจากเมล็ดงาดำผลการศึกษาเพิ่มเติมพบว่าสารเซซามีนสามารถรักษาโรคกระดูกพรุนได้เป็นอย่างดีและมีการทดลองที่ได้ผลชัดเจนแล้วการค้นพบครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกของโลกเนื่องจากยังไม่มีที่ไหนได้ทดสอบและนำมาพิสูจน์อย่างจริงจังมาก่อน นักวิจัยได้นำสารเซซามินที่คิดค้นได้จากงา3ชนิด คืองาดำ งาขาวและงาแดง เพื่อหาคุณสมบัติ กระทั่งพบว่ามีคุณสมบัติไม่แตกต่างกัน และเมื่อทดสอบในห้องปฏิบัติการก็ทำให้รู้ว่าน้ำมันงาที่มีความเชื่อกันว่าสามารถรักษาโรคกระดูกหรือต่อกระดูกได้นั้นเป็นเรื่องจริง โดยน้ำมันงาจะซึมผ่านผิวหนัง เพื่อเข้าไปช่วยในการฟื้นฟูกระดูกที่เสียหาย แต่ต้องใช้ระยะเวลา เพราะกระบวนการทำงานต้องดูดซึมผ่านรูขุมขน ขณะที่การค้นพบได้ตีพิมพ์ในวารสารของต่างประเทศมาแล้ว และสารเซซามินที่ค้นพบยังมีฤทธิ์ใกล้เคียงกับข้าวสีนิล ซึ่งในต่างประเทศนำมาสกัดเพื่อใช้ในการรักษาเรื่องโรคกระดูกพรุน รวมถึงมีคุณสมบัติเทียบเท่ายารักษาโรคกระดูกพรุนและโรคข้อเข่าเสื่อม ประชาชนที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ ที่ภาควิชาชีวเคมีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่